รายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พี่ไอซ์และพี่จอยพากันมาว้าวที่นี่เลยค่ะสวนปาล์มฟาร์มนกค่ะพี่จอยพาพี่ไอซ์ไปเที่ยวกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่จอยกับพี่ไอซ์เนี่ยพามาเที่ยวเนี่ยก็คือจะเป็นงาน มหกรรมนะคะ สัตว์ปีกสวยงามนะคะ แห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ แต่ว่าภายในงานนั้นจะมีอะไรเดี๋ยว ตามพี่จอยมาเลยดีกว่าว่าเรามีรถแล้วเดี๋ยวพี่จอยเป็นสารถีให้เองโอเคนะคะ
ตามไปเลยค่ะ ไปพี่จอย คุณผู้ชมคะ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราจัดขึ้นเป็นครั้งแรกโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของที่นี่นะคะแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ท่านโภคินโพลกุลนะคะเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้เดี๋ยวยังไงเราขับรถไปเที่ยวชมงานในส่วนต่างๆกันดีกว่าค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Wow Amazing นะคะ พี่จอยคะอยากให้แนะนำท่านผู้ใหญ่ท่านนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะจอยขอแนะนำนะคะ ในส่วนของท่านผู้ใหญ่นะคะ ที่จะมาแนะนำในงานนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอดีตนะคะ ประธานรัฐสภานะคะ แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและณปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือจะเป็นประธานกรรมการนะคะ สัตว์ปีกสวยงามแห่งประเทศไทยนะคะ จะเป็นคุณดรโภคินนะคะพลกุลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอย่างนี้อยากจะสอบถามนิดนึงค่ะสำหรับดรสำหรับงานนี้เนี่ยที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยมีวัตถุประสงค์อะไรถึงมีการก่อตั้งงานนี้ขึ้นมาในวันนี้คะ
ครับคือก่อนจะพูดถึงการจัดงานวันนี้นะครับ ก็คืออยากจะพูดว่าบ้านเรานั้นมีการเลี้ยงสัตว์ปีกสวยงามกันหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นไก่นะครับ นกก็มีอีกหลายสายพันธุ์ ทั้งนกสวยงามเช่นพวกนกแก้ว หรือนกร้องอย่างนกกรงหัวจุกนะครับ แล้วก็มีพวกไก่ก็จะเป็นไก่แจ้ไก่ซาลามอไก่พื้นบ้านบางทีเราเรียกชอบเอามาชนกันซึ่งทางเรานี่ไม่ได้ส่งเสริมให้ ไปทำร้ายแบบนั้น ให้เอามาดูเป็นเพื่อนเรา
อืม
นะตอนนี้ก็มีหลายสมาคมหลายชมรมก็มารวมตัวกันเนี่ยมาตั้งเป็นสมาพันธ์นะฮะ ก็ขอให้ผมเป็นประธานสมาพันธ์สัตว์ปีกสวยงามประเทศไทย เราก็มีกิจกรรมกันมาบ้างที่ผ่านมา ครั้งนี้ก็จะมาจัดเป็นงานมหกรรมสัตว์ปีกสวยงามแห่งประเทศไทยครั้งที่1ก็มา
ก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณผู้ชม
ครับเป็นครั้งแรกครับก็มาอาศัยสถานที่ของสวนปาล์มฟาร์มนก ซึ่งก็เป็นสวนสัตว์แล้วก็มีเป็นฟาร์มนกแก้วที่ถือว่าใหญ่ที่สุด อันดับต้นๆของโลกนะครับมีนกมากมาย
ใช่เพราะว่าเห็นพื้นที่กว้างมาก
ครับแล้วก็มีนกแก้วประมาณไม่ต่ำกว่าเกือบ100สายพันธุ์จากทั่วโลกเนี่ยนะครับจากแทบทุกทวีปเลย นะก็เหมาะสมที่จะมาจัดงานนี้
มาถึงช่วงว้าวพาเที่ยวนะคะ เดี๋ยววันนี้ให้ท่านผู้ว่าพาเที่ยวดีกว่าค่ะ
ครับน้องไอ
ด้านหลังนี้เรียกอะไรนะคะ
วัดสมานใช่ไหมแล้วก็วัดสมานเนี่ยเป็นวัดที่ตอนนี้คนที่มาฉะเชิงเทราเนี่ย เกือบทุกคนมาเที่ยวที่นี่หลังจากไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วเพราะว่า นอกเหนือจากพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับหลายๆองค์แล้วก็ยังมี องค์พระพิฆเนศเทพผู้เรืองฤทธิ์มากนะครับ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นพิเศษตรงที่ว่าเป็นองค์พิฆเนศปางนอนเสวยสุข ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ แต่ องค์ท่านเองก็มีฤทธิ์เดชมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นปางนอนเสวยสุขคนก็เลยเข้ามาขอพรนะครับ ให้มีความสุขความมั่นคงจะ ทำอะไรก็ทำมาค้าขึ้นอะไรทำนองนี้ แล้วก็
ให้ท่านผู้ว่าพาเที่ยวดีกว่าไหมคะ
ครับลองดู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 ครับ
ตามเลยค่ะ ท่านผู้ว่าคะด้านนี้เรียกอะไรคะ
องค์พระพิฆเนศครับก็จะมีใช้คำว่าเป็นสาวกแล้วกันเนาะ หรือบางคนบอกเป็นหน้าห้อง จะมีหนูอยู่2ตัวนะครับ ที่ว่าเจ้ามุสิกะ ครับ
อืม
ก็ด้วยความเป็นหน้าห้องของเทพผู้เรืองฤทธิ์เนี่ย ก็เล่ากันว่าเห็นไหมครับน้องๆเราก็ทำอะไรอยู่ ประสงค์จะอธิษฐานอะไรให้สำเร็จผลนะครับ ต้องมากระซิบที่หูไอ้เจ้ามุสิกะนั่นเนี่ย เคล็ดลับอย่างนึงคือถ้ากระซิบหูซ้ายอาจจะทะลุหูขวาไปเนี่ยเพราะนั้นมืออีกข้างนึงต้องปิดหูขวาไว้ให้กระซิบไปแล้วเนี่ยให้มันอยู่ในสมองของเจ้าหนู
อืม
พอเสร็จแล้ว เพื่อจะให้การกระซิบเนี่ยเจ้าหนูเอานำความไปกราบทูลองค์พระพิฆเนศนะครับต้องติดสินบนหน่อย
อืม
ติดสินบนด้วยการหยอดลงในกระปุกนี้
อ๋อแล้วแต่ความศรัทธา
สินบนนี่ก็คือการทำบุญนั่นเองนะครับเมื่อได้บุญแล้ว เจ้าหนูเอาไปบอกองค์พระพิฆเนศแล้วส่วนใหญ่ก็จะสำเร็จ บรรลุตามที่ตั้งเอาจิตไว้ทุกประการครับ
แล้วด้านนู้นล่ะคะ
แล้วเรียงคิวกระซิบกันมาก ก็มาเอาเหรียญมาทำบุญในแต่ละปางแต่ละปางแล้วก็รูป องค์ขององค์พระพิฆเนศแล้วก็อธิษฐานจิตอะไรไป
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของความเชื่อของความศรัทธา
อันนี้รอบฐานพระพิฆเนศองค์ใหญ่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้างบนก็เป็นองค์ใหญ่แต่ข้างล่างจะมี32ปาง ให้ทำบุญกัน
อ๋อ
เห็นไหม
บางอันนี้
พี่ก็กำลัง
ล้นออกมาเลยนะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้ค่ะล้นออกมาเลยนะคะ ไม่มีคนเก็บค่ะ เดินรอบเลยนะคะท่านผู้ชม32ปรางค่ะทั้งหมด
แล้วความศรัทธาเยอะทีเดียวเห็นไหมครับเยอะไปหมดเลย
คนรูปกันเต็ม
องค์นี้คือองค์เจ้าแม่กวนอิม
อืม
ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ครับสูงที่สุดในโลก40กว่าเมตรครับ แต่เป็นใหญ่ที่สุดในโลกในแง่ของเป็นปางประธานบุตรนะครับ ถ้าเราจะดูที่พระหัตถ์ จะมีทารกองค์น้อยๆอยู่ในพระหัตถ์นะครับ เพราะฉะนั้นอีกไม่นานครับอีกน่าจะเสร็จภายในปีนี้นะครับ หลวงพ่อทำอะไรเร็วมากครับ
อืม
ก็พวกเรามาที่วัดแห่งนี้แล้วก็จะได้ เคารพบูชาและเห็น รูปปั้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีก สิ่งหนึ่งที่สวยงามมาก ครับ วัดสมานครับ
ค่ะแล้วด้านหลังนี่ล่ะคะ
ครับ คนไทยรู้จักเทวดามาหลายองค์นะแต่องค์ที่คนไทยรู้จักมากที่สุดองค์เขียวๆเนี่ยองค์ร่างกายมีสีเขียวคือพระอินทร์ แล้วก็ พระอินทร์เนี่ยจะมีพาหนะซึ่งยิ่งใหญ่มากที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นช้างเอราวัณ
อืม
ครับช้างเอราวัณที่เป็นช้างที่มีฤทธามากนะครับอันนี้ก็เป็นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณที่สวยงามมากนะครับแล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
สามเสียนเนาะ
ครับคนก็มาเคารพบูชาคนที่เคารพบูชาองค์พระอินทร์นะครับ แล้วก็ใกล้ๆองค์พระอินทร์เองนะครับ ก็จะมีอีก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราสะเดาะเคราะห์กันนะเขาต้องสะเดาะเคราะห์กับ พระราหูนะครับ พระราหูองค์นี้ก็จะพระราหูที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นเดียวกันไปเราไปดูพระราหูกันอยู่ข้างๆกันครับ
ได้ค่ะ ตามมาเลยค่ะเดี๋ยวท่านผู้ว่าพาไปดู เอาละค่ะท่านผู้ชมด้านหลังนี้นะคะ พระราหูองค์ที่ใหญ่ที่สุดเหมือนกันใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับดูสิครับ
อันนี้เป็นเขาเรียก
เป็นรูปที่พวกเราคุ้นเคยแต่ส่วนใหญ่จะเห็นในรูปถ่าย
ใช่ค่ะ
แต่นี่ออกมาเป็นองค์พระราหูจริงๆเลยนะครับแล้วก็กำลัง น่าจะอมจันทร์อยู่เนาะ
น่าจะใช่
อมพระจันทร์อยู่
ผู้คนหลั่งไหลกันมามาก
ครับเพราะนั้นการสะเดาะเคราะห์การอะไรต่างก็คนก็นิยมมาทำตรงนี้เยอะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ไอซ์พามาว้าวกันอีกที่นะคะ ที่ไหนนะคะท่านผู้ว่า
ย่านการค้าตลาดโบราณนครเนื่องเขตครับ แปดริ้ว มี บรรยากาศน่ารักๆเนี่ยครับหลายแห่งทีเดียวตลาดโบราณ100 ปีเนี่ย มีทั้ง3แห่ง นะครับที่นี่เป็นตลาดโบราณที่ยอดเยี่ยมที่สุดแห่งหนึ่งเดี๋ยวท่านบุคคลสำคัญอีกคนจะแนะนำให้เล่าให้ผู้ชมได้ฟังนะครับ ที่บ้านใหม่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองเลย คลองสวนนะครับห่างจากอำเภอเมืองไปก็10 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ยอดเยี่ยมทุกแห่งครับแต่ว่าถ้าจะรู้อะไรลึกไปกว่านี้นะครับที่ตลาดนครเนื่องเขตต้องนี่แหละครับบุคคลผู้นี้ ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนครเนื่องเขตครับนายกเรือสันสายวณิชนายกอีทของพวกเรา
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ นายกอีทครับ
ครับ
เล่าให้น้องไอซ์ฟังหน่อย ที่นี่มีจุดเด่นยังไงบ้างครับ
ที่ตลาดของเรานะฮะเป็นตลาดโบราณซึ่งเป็นตลาดที่ว่าอายุประมาณ133 ปีมาแล้วนะครับ
โอ้โห
ตั้งแต่เริ่มขุดคลองเมื่อปี 2419
ตอนเปิดนายกอายุเท่าไหร่
ตอนเปิดผมน่ากลัวยังไม่รู้อยู่ที่ไหนครับ <laughs> เสร็จแล้วเมื่อสมัยนั้นนะพอใช้ คุณอาจจะไม่รู้จักครับใช้เจ๊กผมเปียขุด
ฮะ
ครับที่นี่ใช้คนขุดนะฮะ
อ๋อ แมนจูแมนจู
นั่นจู
แมนจู
ขุด เชื่อมต่อระหว่างกรุงเทพกับแปดริ้ว คือเชื่อมต่อจากคลองแสนแสบมาลงแปดริ้วเรา ระยะทาง 21 กิโลเมตรโดยประมาณ
มันเป็นที่มาของคำว่านครเนื่องเขตด้วยใช่ไหม
ครับถูกต้องครับ
ครับ
องค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านโปรดให้ขุดคลองนี้ขึ้นมาเพื่อย่นระยะทางจากพระนครมายังแปดริ้วและก็เพื่อการเกษตรนะฮะ
อืม
ระยะทางเนี่ยย่นมา 21 กิโลเมตรหรือ 570 เส้นโดยประมาณถ้าสมัยก่อน
แล้วก็ใช้เรือที่
ใช้คนขุดทั้งนั้นเลยฮะไม่ได้ใช้นั่นเลย
สมัยนั้น ครับครับ
ก็ทำให้ เกิดชื่อนี้ขึ้นมาโดยพระองค์ท่านพระราชทานชื่อไว้เลยว่า คลองนครเนื่องเขตบางคนถามว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรทำไมถึงชื่อนี้อันนี้
ครับ
เป็นคำว่า คลองซึ่งเชื่อมต่อกับพระนครเนื่องเข
อืม เนื่องเขตเนื่องเขต
ก็เลยเป็น
ตติดต่อพระนครครับ
ที่มาของชื่อนี้นะคะ
ครับผม
แล้วปัจจุบันจุดเด่นอยู่ตรงไหน
จุดเด่นของเรานะฮะเป็นตลาดซึ่งอยู่สองฝั่งคลอง
อือฮึ
ซึ่งหาดูได้ยากครับที่นี่ตลาดเราเนี่ยอยู่สองฝั่งคลองเป็นคลองผ่ากลาง
เออนะส่วนใหญ่จะฝั่งเดียว ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
นะฮะเรามีตลาดสองฝั่งแล้วเสร็จแล้วเรายังมีคลองขวางขึ้นไปอีกคลองนึงเป็นสี่แยกทางคลองซึ่งก็หาดูได้ยากเหมือนกันครับจุดเด่นของที่นี่ครับ
อืมฮึ
คุณลุงคะแล้วในส่วนของการเดินทางล่ะคะ
การเดินทางสะดวกสบายมากครับถ้าจากจังหวัดเชียงเทราจากแปดริ้วนะฮะมาที่นี่ใช้ระยะทาง 12 กิโลเมตรโดยประมาณ
สุวินทวงศ์
ครับเส้นสุวินทวงศ์นะฮะถ้าจากกรุงเทพตั้งต้นจากมินบุรีนะครับมาถึงที่นี่ 30 กิโลเมตรพอดีครับ
จากแฟชั่นไอซ์แลนด์กันนิดเดียว
ครับจากแฟชั่นไอแลนด์ก็ประมาณ35 กิโลเมตร
ครับ
ใกล้กรุงเทพมาก
เปิดทุก
เปิดทุกเสาร์อาทิตย์ครับและวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ
อ๋อค่ะ
โอเค
อ๋อ
ฮะ
อยากเข้าไปชมแล้วค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับ
ต้องรีบไป
ต้องรีบครับ
แล้วความเก่าแก่เต็มไปด้วยความสะอาดสะอ้านนะครับที่นี่ได้รับรางวัลหลายๆรางวัลแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
ของ ที่เอามาขายหลากหลายแล้วก็ของกินนี่มีแทบทุกชนิดแล้วก็ ว้าวเยี่ยมทั้งนั้นเลย
เป็นของซึ่งราคาถูกครับก๋วยเตี๋ยว10 บาทก็ยังมีขายฮะ
อ๋อหาดูได้ยากแล้ว
แล้วก็ หาซื้อยากครับแล้วเป็นของที่นี่ เป็นคนของที่นี่ทำกันเองไม่ได้ ปรุงแต่งแบบที่อื่นครับเป็นของโบราณแท้ๆครับ
ท่านนายกอิท
ครับผม
พาทุกท่านไปชมด้วยกันครับ
ครับเชิญเลยครับ
ค่ะตามเลยค่ะ อืม
ที่ว่ามีสองฝั่งคลอง
เรามีทั้งหมด3 สะพานครับนะฮะ
อ้าวมีนี่ด้วยนะคะเนี่ย
ครับ
เรือถีบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ เรือ
อันนี้สำหรับนักท่องเที่ยวเด็กๆตอนเย็นๆจะมาถีบเล่นกันฮะ
อืม
ออกกำลังกายด้วย ครับโอ้โหนะบรรยากาศ
ร้าน ขึ้นชื่อที่นี่อร่อยอร่อยมีอะไรบ้างนะคะ
ที่นี่จะมีขนมจีนสีน้ำสขายถูกมาก
หรออืม
นะฮะมีก๋วยเตี๋ยวเป็ด มี
ต้องหยุดตรงนี้หน่อยเนาะ
ฮะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วอะไรอีกท่านนายกอีทครับ
มีก๋วยเตี๋ยวเป็ดมี ของโบราณแต่รู้สึกจะหมดไปแล้วพวกปลาแนมซึ่งรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักนะฮะ
หืมไม่รู้จักค่ะคืออะไรคะ
ปลาแนมก็เป็นเอาข้าวไปตาก แล้วมาบด ใส่หนังหมูใส่
กินกับใบชะพลู
กระเทียมดองกินกับใบชะพลู
กินกับใบชะพลู
อ๋อเหรอ
อร่อยฮะ
ไม่เคย
แล้วก็ขนมขี้หนูคงไม่รู้จัก
รู้จักค่ะ
<laughs> ที่นี่ก็อร่อยครับ
น้องไอซ์เขาเรียกขนมอุจจาระหนู
<laughs>
<laughs> แล้วดูสิครับสภาพสองฝั่งคลองเห็นไหมครับโอ้โห แล้วความ
ยังมีวิถี
เป็นชุมชนที่เก่าแก่จริง ในสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา
133 ปีแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็น100 กว่าปีที่ท่านนายกอีทกับชาวบ้านมาร่วมกันพัฒนาแล้วสะอาดมาก เดินเล่นแล้วสบายใจ
อืม
ปลาร้าทอดนะคะ
อันนี้ก็ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมอร่อยทุกอย่าง
ที่นี่เขาดังครับเรื่องนี้
รสชาติว้าว อร่อยมาก ของเล่นเด็กโบราณเห็นไหมสังเกตดู อันนี้เป็นในพวกไอ้เขาเรียกว่าตุ๊กตาสังกะสีทาง ผู้ว่าก็ทางพี่ก็สะสมอยู่เหมือนกันดูเนี่ยนะ
แต่อันนี้น่าจะเป็น อ๋อเป็น
ก็สังกะสีอยู่
ไข่ลานนะ มีหลายแบบเลยค่ะ
พวกนี้เนี่ยมันเสน่ห์มันอยู่ตรงที่ว่ามัน เล่นได้จริงอะนะเลี้ยวได้จริงแล่นได้จริงหมุนได้จริงทั้งหมดอะ ก็น่ารักมาก
เนี่ยค่ะด้านนี้จะเป็นพวกรถนะคะ
ใช่ใช่
อ๋อมีปืนด้วย
นี่ เล่นสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็น
ไม่หนูยังไม่เคยเห็น
ป๊อกป๊อกป๊อกแต่ย่อนี่เห็นไหมมันจะสายก็แล้วแต่เราจะกด
อ๋อ ตัวขยับ น่ารักจังเลยค่ะ
น่ารักดี
โอเค
หลายสิ่งหลายอย่างนี่แล้วก็ต้องมาจากที่นี่ ตลาดโบราณนครเนื่องเขตนะ
อืมใช่ใช่
มีเยอะแยะเลย
มีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ
มีรูปภาพเก่าเนาะ ภาพเก่าที่น่ารักเก่งกัน
มีโปสการ์ดด้วยค่ะ
อะไรเนี่ย
ขนมอะไรอะคะ
ข้าวตอก
อันนี้อะไรอะคะ
ข้าวตอก ขนม ซื้อแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
เอ๊ะแล้วหายไปไหนถุงหนึ่ง
อันนี้จ้านี้จ้า
อ๋อยังมีถุงหนึ่งโอเคโอเค มอบให้เรามอบให้ในกล้อง
ช่วง Wow on Tour สนับสนุนโดย King of Event รับทำการตลาดด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 0892055566 Tab Event and Organizer ผู้สร้างสรรค์งานด้าน Organizer ด้วยทีมงานคุณภาพ ให้บริการสื่อประชาสัมพันธ์ครบวงจร โทร 053920144
Oh, well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted.
มาว้าวกันที่ห้องนี้นะคะ พี่ปูคะอันนี้เรียกห้องอะไรคะ
อันนี้เรียกว่าห้องชมพูวารีค่ะ
ห้องชมพูดีเดี๋ยวพาไอเข้าไปเยี่ยมชมข้างในได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะ
ว้าว อันนี้ได้สไตล์การตกแต่งห้องมาจากไหนเอ่ย
สไตล์การตกแต่งเหรอคะอันนี้ก็คือว่าต้องสังเกตข้างนอกเป็นสีชมพูใช่ไหมคะ
อืมใช่ค่ะหวานทีเดียว
พอสีชมพูถูกแล้วก็เนื่องจากว่าอยู่ติดริมน้ำด้วยเราก็เลยอยากให้มันมีชื่อผสมผสานกันเราก็เลยตั้งชื่อว่าชมพูวารีก่อน
อืม อืม ชมพูวารี
แล้วเรื่องของการตกแต่งนี่ก็คือว่าเราก็จะอิงให้มันกับเข้ากับบรรยากาศ
อืม
จะมีหอยมีอะไรอาจจะนึกถึงไปทะเลแต่ว่าในคลองก็มีหอยเหมือนกันแต่จะเป็นอีกพันหนึ่ง
อืม อืม
เท่านั้นเองค่ะ
อันนี้เรียกเป็นสไตล์ไหนนะคะ
จริงๆ
โคม
จริงๆแล้วการตกแต่งของเราเนี่ย สี่บ้านสี่หลังเนี่ยเราก็จะมีสี่สไตล์
อืม
แต่ละสไตล์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คืออยู่ที่ว่า เราจะเป็นสไตล์ไหน
อืมจริงๆอันนี้เหมาะสำหรับคู่ใช่ไหมคะ
ใช่ เหมาะค่ะเหมาะสำหรับคู่ที่เป็นคู่รักหรือว่าจะเป็นคู่เพื่อน
อืม
love ก็ได้
อืมเดี๋ยวพาไปชมด้านอื่นได้ไหมคะว่า
ค่ะ อืม
หน้าต่างด้านนอกจะมีอะไรให้เราดูบ้างตามเลยค่ะ
อ่ะ ได้
ว้าวอันนี้เป็นบ่ออะไรคะ
อันนี้จะเป็นบ่อพักน้ำค่ะจริงๆแล้วเราจะมีเลี้ยงปลาด้วยอะนะคะใช่แล้วก็พอดีว่าจะเป็นบ่อที่
อ๋อ
แม่ชอบมาตกปลา
อืม
เวลาว่างแต่ตอนนี้แม่แบบเริ่มอายุมากแล้วอะค่ะตอนนี้ก็เลยกิจกรรมนี้ก็เลยเพลา ลง
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. And now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It
พี่ปูคะหลังจากที่ปูพาไอซ์ไปชมทั้งสองหลังมาแล้วชื่อบ้านอะไรนะคะ
can't.
จะมีบ้านละเริงชนกับบ้านชมนาทีค่ะ
อืมอันนี้สำหรับคู่เพื่อนแล้วก็คู่เลิฟใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมคะ เราขอลันลาลันลาแต่ว่าพี่จอยไม่ทราบหายไปไหนคะพี่ปูไม่ทราบว่าแอบเห็นอยู่ในครัวบ้างหรือเปล่าคะ
สงสัยต้องอยู่ในครัวกับแม่แน่เลยอ่ะ
อืมพี่ปูคะก่อนที่ครัวจะพังเราแอบไปดูพี่จอยกันดีกว่าค่ะว่าเขาจะทำให้ครัวพังมากหรือพังน้อยไปกันดีกว่านะคะพี่ปู
โอเคค่ะ
Oh, well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I
ด้านนู้นผักอะไรเอ่ย
ผักกระเฉดค่ะ
ถ้าเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งเรียกอะไรนะ สวยๆหน่อยอ่ะ
อืม
ยายโทษที
อ่ะ
อุ้ยใครมา
สายอ่ะ
พี่ปู
โอ้
อุ้ยตาย
ไปแปดริ้วมา
โอ้โอ
นี่ช่วงของเรานะขโมยซีนตลอดเลยอ่ะ
มานั่งมานั่งมานั่ง
ไม่ได้เลยอ่ะ
พี่ปูดูสิคะ หอบปิ่นโตมาด้วยค่ะกลัวจะไม่มีอะไรกินคุณผู้ชมคะ
เหลือจะได้แบบว่า
พี่จอยกลัวจะไม่มีอะไรกินค่ะ
ใช่ค่ะเป็นห่วงตัวเองเท่าชีวิต
รู้สึกว่า prop เขาจะจัดเต็มมากเลยนะคะ
ใช่แต่เมื่อกี้มาสายไม่ได้อะไรนะคะจริงๆ โอ้ยเหนื่อยมากเลย
โอเคพี่จอยหิวหรือยังคะ
จะบอกว่ากับข้าวตรงนี้นะคะที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยคือคนเดียวล้วนๆเลยนะคะ
ไปทำอะไรมาในครัวคะ
ไปช่วยเขาค่ะเป็นกำลังใจให้ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จสักที หิวมาก
สรุปแล้วหิวนั่นเองค่ะ
ใช่ขออนุญาตถอดหมวกนิดนึง
โอเคค่ะพี่ปูแนะนำเมนูเลยดีกว่าพี่จอยนี่ท้องเริ่มแบบได้ยินแบบดัง
ค่ะ
ใช
มาถึงหูไอแล้วค่ะเนี่ย
่
โอเคค่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนนะคะอันนี้จะเป็นปลาช่อนผัดกะเพรานะคะอืม
อยากจะบอกว่าหน้าตาดีมากแต่ถ้าชิมอาจจะรสชาติดีกว่าหน้าตา
ค่ะจะหน้าตาดีเหมือนเจ้าของอะนะคะ
รสชาติจะเป็นแนวไหนคะอันนี้
<laughs> ก็จะออกเป็นปลาช่อนนี่จะเป็นปลาช่อนทอดเอาไปทอดก่อนนะคะแล้วก็เอามาผัดกะเพราจะแบบ
อ่าฮะ เผ็ดมากไหม
ถึง ไม่มากค่ะอันนี้ถ้าเกิด
กลางๆอ๋อโอเคก็คือให้ถูกปากคนไทย
เผ็ดมากเผ็ดน้อยเนี่ยสั่งได้ สั่งได้ ใช่
คุ้มสวัสดีมีที่มายังไงเอ่ย
ที่มานะคะถ้าเกิดพูดถึง สาเหตุอะไรที่เรามาทำเป็นโฮมสเตย์ตรงนี้ใช่ไหมคะต้องเริ่มจากโดยส่วนตัวจริงๆอ่ะเป็นคนชอบเที่ยว
อืม
ค่ะแล้วก็เวลาที่ไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็ได้แบบชอบสไตล์นั้นสไตล์นี้ถูกไหมคะ
ก็จะเก็บ จำมา
เก็บเป็นความรู้สึกดีๆและอย่างหนึ่งบวกกับว่าทำเว็บไซต์ท่องเที่ยวของแปดริ้วคืออันนี้ทำเองนะคะเพื่อโปรโมทให้แปดให้จังหวัด
อืม อ๋อ อุ้ยรักจังหวัดเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยเอาชื่อของเว็บไซต์มาตั้งเป็นโฮมสเตย์
อืม อ๋อ
แล้วก็ด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าชอบมีลูกค้าเหมือนกับว่าลูกค้าในเว็บไซต์อะค่ะถามว่า แปดริ้วเนี่ยมีที่เที่ยวที่พัก
มีอะไรดี
อะไรบ้างอ๋อ
ใช่ที่ไหนบ้างอยากได้แบบเป็นธรรมชาติเป็นโฮมสเตย์เป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็คุยกับพี่สาวนะคะว่าเฮ้ยบ้านเราเนี่ย
อือฮึ
ก็ get ไอเดียขึ้นมา
ใช่บ้านเราเนี่ยโอเคนะเลยน่าจะลองดู
อืม
อืม
ใช่ค่ะก็เลยเป็นตรงนี้มาระยะเวลาที่ทำนี่ก็ทำอยู่นานค่ะคือ เริ่มก่อสร้างเริ่มอะไรปรับพื้นที่เนี่ยทำอยู่ประมาณ3 ปี
โอ้ก็ใช้เวลานะคะ
นี่ก็ renovate นานพอสมควร
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่ Grand Opening ไปแล้วใช่ไหม
Grand Opening ไปเมื่อวันที่ 11 11 11 ปีที่แล้ว
โอ้เลขสวยด้วยค่ะ
เลขสวยมากคุณผู้ชม
ค่ะใช่
เหมือนอายุจอยเลยแต่แค่ 11 11
เอ่อ
ไม่รู้บวกกันกี่บวกค่ะ แล้วพื้นที่เท่าไหร่นะคะ
<laughs> พื้นที่อยู่ที่ประมาณเกือบ20ไร่ค่ะ
อื
พื้นที่กว้างเลยทีเดียวเชียวทำสนามฟุตบอลได้หลายสนามเลยค่ะคุณผู้ชม
20 ไร่ แล้วในส่วนบ้านพักล่ะคะพี่ปูมีอะไรบ้างเอ่ย
บ้านพักใช่ไหมคะตอนนี้จะมีอยู่แค่4หลังก่อนนะคะก็จะมีบ้านละเริงชนนะคะบ้านชมนาทีบ้านชมพูวารีแล้วก็บ้านอิงทาราค่ะ
อืมแล้วในส่วนของการสำรองห้องพักล่ะคะไม่ทราบว่าถ้าคนไหนสนใจมีเบอร์อะไรเอ่ย
สำรองห้องพักนะคะก็คือว่าได้ทั้งทางโทรศัพท์นะคะเบอร์โทรนะคะ083ค่ะ912 2462นะคะหรือว่าจะจองผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
ค่ะอย่างนี้นะคะพี่ปูไหนๆก็คือแบบว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ติดตามรายการของ Wow Amazing แล้วนะคะ หลังจากได้ดูประวัติเรื่องราวอะไรต่างๆแบบว่า ทุกๆอย่างเลย something เนี่ยของที่นี่มาทีนี้อยากจะขอแบบว่าเป็น
ร่วมเล่นเกม
อะไรเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ร่วมเล่นเกมนิดนึงแล้วกันเนาะอัน
อืม
ค่ะ
นี้ถ้าจะเกิดว่าจะขอเป็นสักส่วนลด
ส่วนลดส่วนลด
อ๋อ
เล็กๆน้อยๆให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีส่วนร่วมได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ได้ตรงนี้เกิดพี่ปูพอจะใจดีให้สักเท่าไหร่ดี
กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะกี่เปอร์เซ็นต์ดีแล้วติ๊กตอกติ๊กตอก
ให้ 20% สำหรับห้องพักค่ะ
อืม
20% สำหรับห้องพักนะคะคุณผู้ชม ทีนี้จะขออนุญาตตั้งคำถามเองแล้วกันนะคะสำหรับให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เล่นเกมกับรายการ
ค่ะ
Wow Amazing ของเราก็คือว่าในส่วนของบ้านพักนะคะของคุ้มสวัสดีตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 หลัง แต่จอยไม่ใจร้ายขนาดที่ว่าขอชื่อทั้ง 4 หลังนะขอแค่หลังเดียวก็พอที่คุณผู้ชมจำได้นะคะ
อ่า
เข้ามาร่วมเล่นเกมกันใน Facebook นะคะที่ Wow Amazing 2010 หรือว่าคุ้มสวัสดีนะคะ ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ตอบมาที่ไหนก็ได้ อันนี้พี่ปูจะใจดีให้สักกี่คนดีคะ
กี่ท่านดีคะ
10ท่านค่ะ
10 ท่านแรกนะคะ
10ท่าน
ที่เข้ามาร่วมเล่นเกมกับเราเพียงแค่ตอบ
เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่
ใช่เมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ดี
ถึงสิ้นเดือนพฤษภาเลยค่ะ
ให้ถึงสิ้นเดือนพฤษภานะคะ เพียงแค่ตอบมาว่าในบ้านตรงนี้เนี่ยสี่หลังเนี่ยหลังไหนก็ได้ขอสักชื่อหนึ่งก็พอนะคะ เอาไปเลยนะส่วนลด 20% นะคะสำหรับคุณสวัสดีจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ นั่นถ้าอย่างนั้นก็ในส่วนของวันนี้คุณผู้ชมได้เกมไปเล่นแล้ว แล้วก็ได้มา chill out ดูบรรยากาศรอบๆแล้ว นี่ขอจอยพี่จอยแล้วก็พี่ไอ้นะขอ chill out ส่วนตัวบ้างค่ะ ขอกินบ้าง wow บ้างอะไรบ้างเนอะพี่ไอเรามากินข้าวกันดีกว่ามา
หิวแล้วค่ะ
ค่ะพี่ปูกินข้าวกัน
ค่ะ
ขอตัวก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
And I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.